สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของราศีต่อค่ะ ราศีที่2นะคะ ราศีกันย์ค่ะ วันที่ 23 สิงหาถึง 22 กันยา เป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่ไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ มันคือ general reading อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะจ๊ะ ดูไว้เป็นบันเทิง ดูไว้เป็น guideline ดูไว้เป็นขำๆ ดูเพราะไม่มีอะไรจะดูมานั้นเลย โอเคไหมอย่าไปอินกับเขามากนะจ๊ะขอไพ่หนึ่งใบให้กับราศีกันย์เป็นพลังงานหลัก นะจ๊ะ มา ฝากข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ เปิดแล้วคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ <laughs> ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ ในวันที่ 17 มกราคุณต้องรับหนังสือเอาไพ่หนังสือ ไปหัดไปอ่านเพื่อดูความหมายไพ่ก่อนนะคะ หนังสืออาจารย์เขียน มาด้วยประสบการณ์ของการ อ่านไพ่แล้วก็เอาตำราหลายๆเล่มรวมๆกันนะคะ อ่านไพ่คนที่ไม่มีประสบการณ์ก็สามารถเรียนได้ แต่คุณต้องอ่านหนังสือเข้ามาเพื่อที่จะรู้ไพ่ให้ได้ รับแค่10ที่นั่งเท่านั้น ถ้าสนใจแอดไลน์มาคุยนะจ๊ะ โอเค กันทำไมอาจารย์ดูนี่เหนื่อยใช่ไหม <laughs> อาจารย์ไปเต้นมาเมื่อกี้ เปิดเพลงแล้วก็ออกกำลังกายมา จะได้มีพลัง แก่แล้วต้องรู้จักออกกำลังกายเพื่อหา ให้สุขภาพมันแข็งแรง คนแก่ส่วนใหญ่ก็คือขาแข้งอะไรก็เริ่มไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นต้องออกกำลังกายหน่อยนึง เพื่อให้มีปอดที่ดีๆ มีพลังงานเยอะๆ ร่างกายแข็งแรง ซึ่งนั่งมากๆแล้วมันปวดขาค่ะ นั่งมากๆเริ่มปวดขาแล้ว แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ กันจ๋า อ่ะ โอเค เปิดไพ่ให้หมดแล้ว ของคุณของเขาแล้วก็รักของเราสองคนนะจ๊ะ ไพ่ใบแรกของคุณหนึ่งใบเป็นพลังงานหลักของคุณเลย แล้วก็5ใบในความรู้สึกในด้านของความรักของคุณ ในความรู้สึกตอนนี้สถานการณ์รักของคุณเป็นยังไงแล้วก็ความรู้สึกที่คนที่คุณรัก5ใบนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์อนาคต ซึ่งอาจจะเกิดหรืออาจจะไม่เกิดก็เป็นไปได้นะคะ อย่างที่บอกเป็น general reading ดวงนี้ 1-16 ธันวานี้ค่ะ ไพ่ main energy หลักของคุณเป็น Ace of Swords ไพ่ใบนี้นะคะเป็นลักษณะของคุณกำลังประสบปัญหากับชีวิต มีอุปสรรคเข้ามาในชีวิต ต้องการหาคำตอบแต่ยังหาคำตอบไม่ได้ พันธนาการตัวเองไว้กับปัญหาจึงไม่สามารถมองเห็นอะไรที่มันกว้างไกล วิธีแก้ปัญหาคือปลดเปลื้องอารมณ์กับตัวเองออกมา ปลดเปลื้องพันธนาการเหล่านี้ออกมา และถ้าคุณปลดเปลื้องออกมาทำใจให้นิ่งให้สบาย แล้วคุณอาจจะพบกับต้นตอของปัญหาที่แท้จริงว่ามันคืออะไรนะจ๊ะ และไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่แห่งโชคไม่ดีสักเท่าไหร่มีเคราะห์มีแต่เรื่องมีปัญหามีแต่เรื่องจุกจิกกวนใจบางคนอาจจะเกิดคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างเจ้านายลูกน้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมีให้เรื่องเครียดมีความวิตกกังวลทีเดียวกันจ๋าถ้าจะแนะนำก็เรียกว่าต้องแนะนำว่าเก็บเนื้อเก็บตัวหน่อยค่ะอย่าพูดอะไรเยอะรู้ว่าพูดไปเขาบอกว่าพูดไปสองไพ่เบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองเพราะฉะนั้นอยากได้เบี้ยและอยากได้ตำลึงถ้าอยากได้ตำลึงก็พูดไปแต่ถ้าอยากได้เบี้ยก็เงียบๆซะมันจะดีขึ้นระวังของด้านเรื่องสุขภาพอาจจะมีการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆไม่ค่อยมีอะไรที่น่ากลัวความรักอย่างที่บอกความรักมีปัญหากลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงทนจองจำอยู่ในความรู้สึกที่เจ็บปวดความรู้สึกคิดถึงความรู้สึกที่ยังอะไรอาวรณ์กับความทรงจำเดิมๆเพราะฉะนั้นปลดเปลื้องตัวเองออกจากความทรงจำเหล่านี้ซะนะจ๊ะ กัน อ่ะแนวโน้มความไม่ใช่แนวโน้มไพ่5ใบของคุณอดีตที่ผ่านมา Knight of Pentacles ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันก็ไม่ได้มีความชัดเจนกับอะไรทั้งนั้นคุณไม่ได้ให้ความชัดเจนกับความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม รักที่คุณมีอาจจะเป็นรักที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณหรือคุณไม่ชัดเจนกับเขาก็ได้ไปเรื่อยๆไม่มีทิศไม่มีทางไม่มีจุดหมายทักทักทักไม่รู้ทักนานๆทักทีทักกันมั่งไม่ทักกันมั่งไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกันนะคะความรักไม่มีทิศไม่มีทางไม่ต้องการมีทิศมีทางกับใคร มีคนเดินจากความสัมพันธ์คุณไปคุณเทเขาหรือเขาเทคุณคะ Six of ไม่ใช่ six สิแปดถ้วย8ถ้วยคือการเดินออกจากความรู้สึกที่มันถาถมอยู่ตอนเนี้ยความรู้สึกที่มันไม่ดีความรู้สึกที่มันแย่อยากเดินออกมาจากความรู้สึกนี้แล้วไปวางแผนชีวิตคุณเป็นคนที่จิตใจดีทีเดียวเป็นผู้ให้นะคะชอบช่วยเหลือคนอื่นชอบช่วยเหลือญาติมิตรสหายคนนู้นคนนั้นคนนี้ระวังมีคนมายืมตังค์แล้วไม่ได้คืนนะจ๊ะกันจ๋าคนเขามายืมตังค์คุณเป็นคนใจบุญน่ะเนาะเป็นคนค่อนข้างจะใจบุญแต่ว่าคนใจบุญกับคนที่คุณรักถ้าคนที่คุณไม่รักคุณก็ไม่ใจบุญหรอกแต่ว่าคุณเป็นคนจิตใจดีน่ะในใจของคุณน่ะชอบช่วยเหลือผู้อื่นทีเดียว The Tower มาบอกว่าอะไรจ๊ะ The Tower มาบอกว่าบางสิ่งบางอย่างมันได้พังลงไปแล้วหรือ คนที่คุณเดินจากมาหรือคุณเดินจากเขาไปความรู้สึกของคุณมันได้พังถล่มทลายลงมามีเด็กมาต้อราคามีเด็กมาขอโอกาสหรือคุณเองอยากจะไปขอโอกาสกับเด็กคนไหนจ๊ะรักที่มันไม่สามารถชัดเจนได้รักที่มันไปทำบุญเหรอจ๊ะกันไปทำบุญมาเหรอ ไปทำบุญไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้อยู่ขอให้ไปขอให้จิตใจเข้มแข็งหรือขอให้ถ้ามีความรักดีๆก็ขอให้อยู่ตรงนี้ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้ไปแหละจ๊ะความสัมพันธ์ใดๆก็ตามของคุณเองน่ะนะคุณรู้ได้นะจ๊ะคุณรู้สึกว่าความรักบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องวิ่งตามแล้วก็มีบางอย่างที่เขาวิ่งหนีเวลาเขาจะไปเขาก็จะมาทักคุณเวลาเขาจะไปคุณก็จะไปทักเขาความรู้สึกที่ไม่เท่าเทียมแต่ก็ยังแบกกันไว้ยังมีความรู้สึกระวังการเงินที่หมุนเงินไม่ทันด้วยนะจ๊ะระวังหมุนเงินไม่ทันขาดแคลนจริงๆไม่ขาดแคลนมากหรอกอาจจะต้องเอาเงินเก่าๆออกมาใช้ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะลักษณะของเสียดายเงิน The Moon ระวังคนแทงข้างหลังทะลุหัวใจค่ะ The Moon เป็นไพ่ที่ไม่ดีเป็นไพ่ Major Arcana ด้วยเพราะฉะนั้นไพ่ของ The Moon คือความกังวลอาจจะมีคนที่พูดต่อหน้าอย่างหนึ่งรับหลังอย่างหนึ่งโดนแทงข้างหลังทะลุหัวใจ The Moon เป็นความรู้สึกที่อ่อนไหวทางเลือกที่เป็นไปไม่ได้ทางเลือกสองทางความรู้สึกของคุณกำลังรู้สึกสับสนรังเลกังวลใจสัญชาตญาณของคุณบอก ให้คุณดูว่าในความสัมพันธ์หรืออะไรใดๆก็ตามที่เข้ามาคุณจะต้อง คือแยกแยะให้ออกระหว่างความดีกับความชั่วแยกแยะให้ออกระหว่างถูกผิดการตัดสินใจออกมาจากอารมณ์ของตัวเองซะ The Moon อาจจะเป็นลักษณะของความรู้สึกวิตกกังวลในเรื่องของเงินก็ได้นะอาจจะหมายถึงมีเงินเข้ามาให้ตัดสินใจที่จะต้องจ่ายอะไรไปก่อนนะคะเป็นความกังวลเหล่านั้นถ้าในด้านของความรักก็ค่อนข้างจะระแวงระวังความรักในที่ลับๆของคุณจะเกิดความเปิดเผยก็เป็นได้ความเครียดจะเข้ามาครอบงำการนอนไม่หลับสุขภาพจิตไม่ค่อยดีประมาณนั้นกัน ไพ่5ใบของคนที่คุณรัก The Temperance The Fool The Magician The Star ว้าวว้าวว้าว ทำไมขึ้นเป็นแผง Major Arcana จริงๆไพ่ Major Arcana ในไพ่78ใบไพ่ Major Arcana มีแค่22ใบซึ่งมันไม่ค่อยขึ้นกับใครสักเท่าไหร่นะจ๊ะแต่นี่มันขึ้นมาโอ้โหสำหรับเขา คุณอาจจะคุยกับคนธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ มีนค่ะกุมค่ะดินเองพฤษภกันมังกรดินเองนะคะพลังงานของคนธาตุดินค่อนข้างมาหนาแน่นมากธนูก็ได้ เขารู้สึกยังไงเขาทำใจอยู่กับความสัมพันธ์นี้เขาไปเป็นอิสระหลุดพ้นจากความสัมพันธ์ของความสัมพันธ์นี้แล้วเขาใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดที่จะปรับตัวปรับใจ เดินไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าคนที่คุณคุยเน้นฉลาดนะเป็นคนที่เป็นนักพูดก็ได้เป็นหมอดูก็ได้หรือเป็นคนที่ค่อนข้างจะจบมาอย่างหนึ่งเรียนมาอย่างหนึ่งมาทำงานอีกอย่างบางคนเป็นถึงด็อกเตอร์เลยก็มีหรือคุณอาจจะจบปริญญาโทเป็นด็อกเตอร์ก็ได้นะจ๊ะ The Star มาบอกว่าเขากำลังเยียวยาจิตใจพักฟื้นสภาพจิตใจเพื่อเดินไปข้างหน้าแล้วค่ะเดินไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าแต่ถามว่าเขายังคิดถึงคุณไหมยังมีความคิดถึงยังมีความรักให้อยู่ตรงนี้แต่เขาหรือคุณมีครอบครัวแล้วจ้ามี10ถ้วยเขากำลังหาความมั่นคงมั่งคั่งหาเขาอยากมีที่ดินอยากมีบ้านอยากได้สถานะของเขาที่มีความมั่นคงในฐานะของการเงินที่ดีกว่านี้เขาเจ็บกับคุณ10ดาบ เขายังถือคุณไว้ในมืออยู่เลยค่ะไพ่ของคุณเป็นไพ่คู่ขึ้นมา2ใบทีเดียวนะคะเขายังเจ็บกับคุณเขารู้สึกอยากพบอยากเจออยากเจออยากพูดอยากคุยแต่เขาไม่ทำอะไรทั้งนั้นเพราะคุณสร้างบาดแผลในใจไว้ให้เขาค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเขาจะทำอะไรกับความสัมพันธ์ไหมเขานิ่งเฉยค่ะทั้งๆที่บางครั้งในความรู้สึกของเขาอยากจะมาพูดอยากจะมาคุยอยากจะให้คุณให้โอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์ก็เป็นได้หรือคุณอยากไปขอเขาก็เป็นได้แต่เขาจะไม่ทำอะไรเขาก้าวไปข้างหน้าถามว่าเขายังรักไหมรักค่ะแต่เขารักด้วยความชาญฉลาดเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างความด้วยความมั่นใจก้าวไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าการอยู่แล้วมันเจ็บเขาเจอ10ดาบทีเดียวคุณทำอะไรกับเขา แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ The Sun Ace of Pentacles สี่เหรียญ สี่ไม้เท้าแล้วก็ Knight of Swords The Sun คุณอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียง popular ในหมู่เพื่อนฝูงเป็นดารานักร้องเป็นเน็ตไอดอลเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้นะคนคนนี้ค่อนข้างมีความ friendly น่ารักทีเดียวคุณกับเขามันเป็นความสุขซึ่งกันและกันได้เมื่อในอดีตแต่ตอนนี้มาโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินคุณเองบอกว่าจะอยากหาความมั่นคง คุณห่วงถึงความมั่นในใจของคุณกันคุณห่วงถึงฐานะหน้าที่การงานของคุณและคุณอยากได้ความมั่นคงในฐานะทางการเงิน ถ้าหน้าที่การงานคุณมั่นคงมันก็นำมาซึ่งเงินเพราะฉะนั้นคุณกำลังไปสู่สิ่งใหม่ถามว่าคุณยังคิดถึงไหมก็ยังกักอยู่ยังคิดถึงอยู่แต่ว่าคุณบอกว่าเขาใจร้อนอยากจะมีการทักมีการทายหรือคุณอาจจะได้ รู้ข่าวสารเขาจากหน้า Facebook จากหน้าไทม์ไลน์การสื่อสารการติดต่อสื่อสารไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเป็นทางอ้อมหรือทางตรงก็ได้นะคะยังอยากรู้อยากพูดอยากคุยอยากส่งข้อความคุณอยากส่งคุณจะใจอ่อนส่งข้อความไปหรือเขาจะใจอ่อนส่งข้อความมาจ้ะ ขออีกใบนี้ คุณพยายามบางคนนะบล็อกกันไปแล้วบล็อกไลน์บล็อกเฟซพยายามปิดกั้นอารมณ์การสื่อสารหรือคุณยังไปสืบไปส่อง ยังมองเขาห่างๆยังห่วงๆอยากรู้ความเป็นไปอยากรู้ว่าเราไม่มีเราแล้วเขามีความสุขดีไหมบางคนเดินจากกันไปแล้วจริงๆเขาคิดยังไงกับคุณคะเขาคิดยังไง สองเหรียญเขาอยากกลับนะสองเหรียญสองดาบแต่เขาไม่กลับหรอกกังวลเขาไม่ตัดสินใจเขาจะอยู่นิ่งๆความสัมพันธ์ใดๆของคุณสองคนก็ตามที่คบกันเร็วการทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจทำให้เขาเจ็บเป็นอย่างมากเขาบอกว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ศึกษานิสัยใจคอยังไม่รู้นิสัยใจคอที่แท้จริงของคุณความสัมพันธ์ที่บางอย่างที่มันมาเร็วมันมักจะจบเร็วเสมอเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ของคนบางคนให้รู้ให้รอให้รีให้ดูก่อนดูดีๆดูช้าๆได้พระเล่มงามนะจ๊ะเพราะฉะนั้นอยากได้พระหรืออยากได้อะไรอยากได้พระหรืออยากได้ดาบ ถ้าเขาอยากได้ดาบ <laughs> ก็ได้ดาบมาสองเล่มแล้ว โอเคเขานิ่งเฉยใส่คุณค่ะเขารอคุณด้วยความอดทนรอระหว่างในใจลึกๆแต่การรอนั้นเขาก็วิ่งไปข้างหน้าด้วยการที่เขาทำงานไปตั้งสติไกลๆพูนเลยนะจ๊ะ เขารู้สึกว่ามันทำอะไรไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้เพราะคนที่ตัดสินใจเป็นคุณไม่ใช่เขาแต่เขามีความสุขดีในที่ของเขาจ้าคุณล่ะคิดยังไงกับเขาจ้าดินจ๋า คุณเป็นคนคิดเยอะคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้คุณชอบเขาคุณบอกว่า ถ้าเขาทักคุณคุณก็คุยกับเขานะคุณบอกว่าคุณยังรักเขาอยู่ love love คุณยังรอเฝ้ารอเขากลับมาแต่จะให้คุณ take action อะไรไหมไม่คุณมีความรู้สึกว่าทำไมคุณตัดคนคนนี้ไม่ขาดออกจากชีวิตทำไมคุณรู้สึกผูกพันทำไมรู้สึกคุยแล้วคุยแล้วอยากคุยอีกคุยแล้วคุยเล่าอยากพบอยากเจออยากเจอแต่จะให้คุณลดอีโก้ลดศักดิ์ศรีไปตามง้อเขาทำไหมไม่ทำรักครั้งนี้อาจจะมีระยะทางมาเป็นส่วนเกี่ยวข้องระยะทางแล้วก็รักที่ต่างวัยก็เป็นไปได้คุณอาจจะแก่กว่าเขาหรือเขาเด็กกว่าคุณหรือไพ่สลับกันได้หรือคุณอาจบางคนอาจจะเป็นผู้ใหญ่แต่นิสัยเด็กๆคุณนิ่งคุณเฉยใส่เขาเขาก็นิ่งเขาก็เฉยใส่คุณต่างมองดูกันในท่าทีใครจะทักก่อนใคร จะทักมาใครจะส่งข้อความหากันก่อนประมาณนั้นเลย รักกันแต่ชอบกันแต่ก็มองกันไปมองกันมาส่องกันไปส่องกันมาส่องกันจนตาเหล่ไปข้างนึงละ ประมาณนั้น อ่ะ บางคนที่จบไปแล้วที่เลิกไปแล้วบางคนที่ห่างหายกันไปแล้วมีโอกาสสามารถจะกลับมาคืนดีหรือมาพูดมาคุยมาทักมาทายได้ไหมการกลับมาคืนดีก็ไม่ได้หมายความว่าต้องกลับมารักกัน มาเป็นคู่กันเพราะดูแล้วไม่น่าจะเป็นคู่กันได้หรือเปล่าจ๊ะ นะคะไหนดูซิว่าถ้าความสัมพันธ์นี้สามารถจะกลับมาทักมาทายมาพูดมาคุยหรือมาพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหม The Chariot คุณอาจจะคุยกับต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรม รักครั้งนี้มันเป็นรักที่ต้องการเอาชนะค่ะ เอาชนะใจชนะค้าคาน เพราะว่าต่างคนต่างมีอีโก้ มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์กัน คุณเองมีคนใหม่เข้ามาไหม หรือเขาเองมีคนใหม่เข้ามา The World คุณอาจจะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึง คุณเองไม่อยากจะทำไหมอยากจะทักแต่ก็ไม่ทำเขาเองอยากจะทักไหมอยากจะทักแต่ไม่ทำเหมือนสองคนต้องการเอาชนะกันอะถ้าใครทักก่อนแพ้ถ้าใครทักก่อนมันดูเสียศักดิ์ศรีถ้าทักก่อนแล้วไม่แน่คุณไม่แน่ใจว่าการที่คุณทักไปหาเขาหรือกลับไปหาเขาเราก็จะพูดจะคุยด้วยไหมคุณไม่แน่ใจคุณเลยอยู่เฉยๆนิ่งๆในที่ของคุณดีกว่า เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหนคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้คิดค่ะ คิดเป็นคนที่อาจจะเป็นแม่ม่ายก็ได้ โดนมาเยอะเจ็บมาแยะทีเดียว เป็นคนดูเข้มแข็ง เป็นคนตรงไปตรงมาไม่หวานหรอกค่ะ แต่ความไม่หวานเขามีความจริงใจอยู่ในนั้น เขารักคุณชอบคุณ แต่เขาจะปล่อยให้โชคชะตามันนำพามาซึ่งทุกอย่าง คนคนนี้เป็นคนฉลาด เขากำลังทำใจอยู่ค่ะ ทำใจเพื่อเดินต่อ แต่เขาก็ยังสืบยังส่อง อยากรู้ว่าคุณไปไหน คุณทำอะไร คุณมีคนใหม่แล้วหรือยัง เขาไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจคุณเท่าไหร่ เขาบอกว่าในความสัมพันธ์นี้เนี่ย เขาไม่ได้รับความยุติธรรม ในขณะที่เขาอยู่กับคุณ คุณก็ไม่เคยทักเขา ไม่เคยทัก ไม่เคยคุย ไม่เคยมีเวลา ไม่เคยใส่ใจ เพราะฉะนั้นการที่เขาเดินไปข้างหน้าแล้วทำใจในความรู้สึกนี้คงจะดีสักกว่าค่ะ ประมาณนั้น เขาน่าจะคุยกับราศีตุลน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธนู คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมกัน คุณมีความสุขดีในที่ของคุณ ถึงมันจะมีความแห้งแล้งใน คุณมีคนเข้ามาค่ะ คุณมีคนเข้ามา มีคนมาหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์ให้คุณ แต่คุณเป็นคนชอบเอาชนะ จริงๆ คุณไม่อยากได้ความรักแบบนี้ คุณมีคู่แล้วเหรอคะ การมีครอบครัวแล้วหรือเปล่า หรือครอบครัวคุณค่อนข้างมามีบทบาทและอิทธิพลกับจิตใจของคุณค่อนข้างมาก ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม คุณต้องคิดก่อนเสมอค่ะ คุณเป็นคนที่หน้าที่การงานดี ชีวิตมีความมั่นคง มีบ้าน มีรถ ชีวิตการงานในดีมากๆ มีพร้อมทุกอย่างแล้ว แต่คุณอยากได้การเติมเต็มในรักครั้งใหม่เหรอจ๊ะ ทั้งๆที่คุณมีครอบครัวแล้ว ได้บางคนมีแล้ว ได้บางคนไม่มี The Devil คุณคิดถึงใคร คุณคิดถึงใคร ใครบางคนที่คุณปิดบังซ่อนเร้นมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเขาในอดีต คุณคบกับคนคนนี้ แล้วมีความสัมพันธ์ซ่อนเร้นได้ลืมเขาไม่ลงลืมเขาไม่ได้ แต่ความรักความสัมพันธ์มันไม่ได้ไปแบบราบรื่นทักกันบ้างไม่ทักกันบ้างอ่อนๆออฟๆมาเดือนหนึ่งหายไป3เดือนมา3เดือนหายไปปีหนึ่งหรืออย่างเงี้ยทักๆกันบ้าง แต่ก็ยังคิดถึงกันอยู่ค่ะ มันยังเป็นเวรเป็นกรรมต่อกันอยู่นะคะ เขาฝากบอกคุณ5ใบ คุณมีคนใหม่เข้ามาค่ะ เขาฝากบอกว่า เขาไม่เชื่อใจคุณหรอกเขาคิดว่าคุณทำอะไรลับหลังเขาและในความสัมพันธ์นี้ถ้ามันยากลำบากในความสัมพันธ์เขาก็ไม่อยู่ค่ะเขาพร้อมที่จะไปเขาเสียใจในสิ่งที่คุณทำกับเขาในสิ่งที่คุณทำเมินเฉยคุณไม่ทักไม่สนไม่ดูแลเขาเลยและเขาก็อาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้เขาอาจจะไปโฟกัสกับครอบครัวหรือไปอยู่กับพ่อแม่พี่น้องหรือเขาคิดว่าคุณมีครอบครัวแล้วคุณไม่ได้ความใส่ใจไม่ได้ความสำคัญไม่ทักไม่ทายคุณทำให้เขามีบาดแผลที่ลึกในใจเจ็บซ้ำๆในที่เดิมๆคนคนนี้เป็นคนใช้สมองมากกว่าใช้ใจต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์ต้องการคำพูดก็ได้หรือการกระทำที่เอาชัดเจนออกมาถามว่าเขายังรักคุณไหมเขาไม่รักไม่เจ็บค่ะเขาเจ็บเพราะคุณเพราะฉะนั้นคุณสร้างบาดแผลในใจให้เขาอย่างร้าวลึกทีเดียว คุณล่ะฝากบอกเขา5ใบดิฝากบอกว่า The Moon คุณก็ไม่แน่ใจเขาเหมือนกันว่าเขามีคนใหม่ไหมคุณนั่งเฉยๆทั้งๆที่คุณมีคนใหม่มาคุณอาจจะไม่ชอบคนที่เข้ามาคุยได้คบได้แต่ว่าคุณให้ความชัดเจนกับใครไม่ได้คุณอยากเจอเขาน่ะคุณอยากพบเขาคุณอยากได้โอกาสจากเขาคุณอยากให้เขามาทักคุณอีกสักครั้ง คุณยังคิดถึงเขาอยู่คุณยังอยากให้ เขาคุณยังอยากพูดอยากคุยยังติดต่อสื่อสารแต่ด้วยความที่คุณเป็นคนที่กลัวเสียฟอร์มคุณเลยนิ่งๆเฉยๆคุณเลยไม่ทำอะไรคุณเครียดมากตอนนี้ด้วยภาระหน้าที่ของคุณในด้านของถ้าคุณมีครอบครัวแล้วนะคะคุณอาจจะมีภาระหน้าที่แบกภาระในด้านครอบครัวญาติพี่น้องวงตระกูลไว้เยอะหรือคนรอบข้างไว้เยอะถามว่าคุณชอบกับคุณเอาความรักครั้งนี้มันไม่ได้เป็นความรักที่แบบ ไม่มีไม่ได้อะคุณมองว่าเขาเติมเต็มให้คุณได้แต่คุณก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขาขนาดนั้นคือมีเขาก็ได้ไม่มีเขาก็ได้แต่ถ้ามีมันก็ดีกว่าเพราะคุณเองก็โฟกัสกับเรื่องส่วนตัวของคุณคุณเองเป็นคนค่อนข้างรักตัวเองนะ การเป็นคนค่อนข้างรักตัวเองถามว่ารักตัวเองเห็นแก่ตัวไหมไม่เห็นแก่ตัวค่ะการรักของคุณจะไม่เห็นแก่ตัวถ้าคุณไม่รักตัวเองแล้วทำให้คนอื่นเขาเป็นทุกข์ ถ้าคุณไปพูดโกหกกับคนอื่นไปหลอกคนอื่นเข้ามาให้อยู่ในความสัมพันธ์อย่างเงี้ยคุณก็เห็นแก่ตัวเพราะคุณทำให้คนอื่นเขาเป็นทุกข์แต่ถ้าการที่คุณรักครอบครัวรักตัวเองแล้วคุณไม่ไปทำให้คนอื่นเขาเป็นทุกข์นั่นน่ะโอเคนั่นคือคุณรักตัวเองเป็นสิ่งดีนะคะขอ5ใบให้กับกันไพ่แนะนำ The Tower ค่ะ9ถ้วยรักครั้งนี้อาจจะเป็นรักเพศเดียวกันก็ได้หญิงรักหญิงชายรักชายก็ได้นะจ๊ะคุณอาจจะคุยกับราศีกุมนะจ๊ะคุณเป็น The Fool ใช่ไหมความคิดของคุณ เป็นความรู้สึกคนน่ะเป็นคนคุณจริงๆคุณมีช้อยเยอะช้อยคุณมากทีเดียวค่อนข้างของไม่ขาดค่ะแล้วเป็นคนที่มีอีโก้มีเก้าถ้วยก็คิดว่าฉันไม่ดีถ้าเธอไม่รักฉันไม่ชอบฉันก็มีคนหลายๆคนที่จะชอบฉันแต่คุณก็ยังอยากกลับไปหาเขาคนราศีกุมนี้ไหมแต่คุณอยากได้ความรักที่ไม่ผูกมัด ไม่ต้องการอะไรคุณชอบเขารักเขาแต่คุณไม่อยากเขาคิดมากในความสัมพันธ์เป็นรักกันชอบกันแต่อย่ามาผูกมัดกันประมาณนั้นเขาเดินจากคุณไปแล้วแต่คุณยังคิดถึงยังอาราวรยังห่วงหายังอยากมีเขาแต่คุณก็เห็นแก่ตัวกับเขาหรือเปล่าคุณยังถือเขาไว้ในมือแน่นเลยไพ่แนะนำว่า ในเมื่อคุณเองก็ไม่ได้คิดว่าจะเลือกเขา เขาแค่เป็นช้อย แล้วคุณจะมาทุกข์กายทุกข์ใจทำไมเพราะเขาคนนี้ใช่ปะ เพราะนั้น ก็การเดินจากมาหรือเขาเดินจากไปก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วคุณก็เริ่มต้นใหม่กับครอบครัวของคุณ คุณก็เริ่มต้นใหม่กับชีวิตของคุณ และคุณจะอยากกลับไปทำไมอีกในเมื่อคุณคิดว่าคุณไม่ดีก็ไปกับคนอื่นละเว้นเขาไว้สักคนละไปต่อกับคนอื่นไปกัน <laughs> อะไรวะอาจารย์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งเก้งมันจะมีการแจ้งเตือนทุกครั้งกระดิ่งของอาจารย์มันจะมีกระดิ่งเล็กๆเห็นปะน่ารักน่ารักอ่ะกดไปแล้วมันก็จะแจ้งเตือนเวลาอาจารย์อัพคลิปก็จะได้ไม่พลาดคลิปใดๆทั้งสิ้นเข้าใจใช่ป่ะกระดิ่งของอาจารย์น่ารักนะลูกกลมๆเล็กๆอ่ะ <laughs> เห็นไหมแล้วมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงโทรศัพท์ของคุณอ่ะกระดิ่งเล็กๆอ่ะ กดไว้กดไว้แล้วไม่ต้องมาถามว่าคลิปนี้อยู่ไหนคลิปนี้อยู่ไหนแฟนคลับตัวจริงต้องรู้คลิปอันไหนขึ้นไปแล้วไม่ขึ้นไปแล้วเข้าใจปะ <laughs> รักนะจุ๊บจุ๊บแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ